สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมสวนสมานนะคะสวนนี้นะคะเขาใช้ชุดคู่หูของเราเข้าปีที่ 4 แล้วนะคะ ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นของการตัดสินใจใช้งานเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่อยากเอามาแชร์แล้วกันนะคะ
มองไม่เห็นลูก
เขาเริ่มจากปัญหาค่ะทุกคน ปัญหาที่ว่านั้นก็คือ คนงานเนาะมีการใช้ยาฆ่าหญ้าที่โอเวอร์โดสนะคะทำให้ระบบรากของสวนเนี้ยค่อนข้างที่จะเสียหายแล้วก็พังนะคะ ทีนี้ทางเจ้าของสวนแล้วก็ผู้ดูแลเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มจากตัวไหน ไม่รู้ว่าจะต้องแบบปรับสภาพอย่างไรนะคะ ก็มาเจอกับชุดคู่หูนะคะ พอมาเจอกับชุดคู่หูเอามาใช้ในสวนที่มีปัญหาอยู่ปรากฏว่ามันเห็นผลดีขึ้นค่ะ ก็เลยเป็นที่มาว่าเขาใช้มาอย่างต่อเนื่องถึง 4 ปีนะคะ เดี๋ยววันนี้แพรจะพาทุกคนมาดูลูกละกันเนาะเพราะว่าเป็นอยู่ทุเรียนตอนนี้อยู่ในช่วงของการขยายผลนะคะ ขยายพูเนาะก็จะพามาชมลูกกันนะคะ ว่าการใช้ชุดคู่หูมหัศจรรย์อย่างต่อเนื่องเนี่ยเห็นผลลัพธ์ยังไง แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่านอกเหนือจากชุดคู่หูที่เขาใช้เนี่ยเขาใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอีกหนึ่งอย่างคืออะไรนะคะ มาชมภาพกันก่อนนะคะ ค่ะแล้วนอกจากที่สวนนี้จะใช้ชุดคู่หูมหัศจรรย์อย่างต่อเนื่องแล้วนะคะ เขายังมีการเดินหญิงเกษตรหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์ทางดินของเราด้วยนะคะ ทุกระยะต่อเนื่องกันเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าผลหรือว่าลูกนะคะ มีลักษณะเป็นพูที่เต็มรากยาวแทบจะทุกลูกเลย ทุกคนสามารถสังเกตได้จากรูปที่เราอินเสิร์ตให้ดูนะคะ ไปดูกันได้เลยค่ะ ค่ะแล้วที่สำคัญนะคะสวนนี้ผ่านการรัดใบอ่อนมาด้วยกันถึง2รอบนะคะ ถ้าคู่หูเราเอาไม่อยู่จริงๆนะคะ ป่านนี้ทรงไม่ได้สวยขนาดนี้แน่นอนค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจชุดคู่หูมหัศจรรย์นะคะ รวมไปถึงปุ๋ยอินทรีย์ตราหญิงเกษตรซึ่งเป็นปุ๋ยทางดินนะคะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ที่เพจคู่หูมหัศจรรย์ World Plant ไคโตซาน by แพรวานะคะ หรือว่าโทรมาได้ที่เบอร์ 098-953-5436 ค่ะ ยินดีให้บริการทุกคนนะคะ พร้อมที่จะให้คำแนะนำทุกคนด้วยเช่นกันค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย